อ่ะ
สบายดีท่านผู้ชมโอ้โห หนีพบกับสองแม่น้องนิต้า มื้อนี้วันที่ยี่สิบสี่เนาะเฮาสิไปหับเอือชุดเพราะว่าเรามาหอดเลยอ่าสิไปส่งนิต้าวันด้าก่อนเออไปส่งนิต้านิต้าสิมีฟอร์ดมื้อนี้ แต่ว่าบางทีก็สิบ่ได้ถ่ายสิให้สองอื่นถ่ายเนาะให้ถ่ายนิต้าฟอร์ดอ่า
แม่น
ประมาณสี่เก้าแปดโมงสี่สิบห้าเราหอด
แม่น
พอดีแล้วเราไปส่งแล้วก็
ตอนนี้ก็แปดโมงสามนาทีละ
แม่พอดีเก็บออกไปเลย
นิต้า มื้อนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบสี่เนาะก็สุดก็ได้เดินทางมาฮอดแล้วเนาะทุกคนเฮาสิไปได้รับไปรับเพิ่นอยู่สนามบิน
อืม สตาร์พอดีแฟนซิบมองเลย
แม่นเฮาสิไปเชียร์นิต้ามื้อนี้
เสียนิต้าอ่ะ
นิต้าฟ้อน
พี่ก็สิไปถามกระเป๋าหรือว่าบ่
อันนั้นถ้าของบนเอาไปว่า
ไปสลิงเอาอันดามาอัดประตูก่อนแขนมาอันนี้
เอออัดแน่อัดแน่ อีกจักหน่อยนี่ก็ฮอดแม่นบ่แปดโมงครึ่งแม่นบ่ล่ะฮะ
เกียมหับเขกเนาะภายในเดมีซะหน่อยกับเสาลิงมาเมียนเฮือนสวย
แม่น
เสาเฮือนอาบิ๊กกับคำซีกับกำลังเดินทางมาคือกัน
แม่นเพิ่นไปส่งอ่าปุ๋ยกับแม่โกเนาะทุกคน
แม่น
ไปนอนคืนหนึ่ง
เพิ่นกำลังออกมาคือกัน
นี่ตอนนี้ก็ บรรยากาศยามเช้า บรรยากาศดีดีเนาะ
การดีได้เดียวนี้มันลมเด้
เย็นเย็นแม่น
มันสิหอดยาม
บ่คืออยู่เวียงอยู่เวียงร้อนร้อนทุกคนเอ้ย
ช่วงหนาวๆเลย
แม่น
หาเกือบก็เด้อแป๊บนึง
โอเค
ลูกบอล
นิต้าก็สิไปฟ้อนเนาะทุกคน
เป็นซนๆอยู่เนาะ เป็นซนๆอยู่รู้สึกว่ะ
เอ้ยรอนก็พายกระเป๋าบันดาอะ
อืม
ทิ่มบ่ไหลเนาะการ์ตูนเน่าหั้น <laughs>
ก็ได้ ตามไม่ยืมไม่ได้เกือบนี่
เอามันคือกัน
อ่ะบัวก็บัว ตัวนี้เกือบเลยปลาซุดคนซื้อมาให้ ตีนลูกกับตีนเมย์สำคัญ
แม่นใส่นำกันได้
เมย์สำคัญ บักเกเบะเด้
เคเบนอนอยู่ในห้องสตู
อืมไก่ยัง
เอารถสีดำไปบ่เอ้ยรอน
เอารถสีดำไปแล้วก็อ่ารถคันนี้เปล่าก็เสียไปอีกคันหนึ่ง
โอ้ไว้ใส่กระเป๋าเนาะ
แมน อุ้ยเอาลูกเอาเต่าก่อน
ไป
อุ๊ยก็ทึกทราบสิได้ออกเฮือนแต่ละมือยังสีแดงแม่ลูกอ่อน
คนมีลูกก็ยังสิแหละ เตรียมตัวลูกไปโรงเรียนแม่แม่คุณแม่ที่ดีค่ะ
โอ้ยลืมเอานะ
บัดเราลงมาเราจั่งเอาลงลงเลยก็ได้เอ้า
ลืมเอาลงไปหมู่บ้าน ถือหม้อยครับเก๋โอ้ โอ้ โอ้ ไปนะด้า
ปะ
ให้เขาหันยัวมาให้ไว้
ไปเฮ็ดหยังหั้น
คนยืนอยู่หน้าประตู
นิต้าสู้ๆเด้อฟ้อนงามๆเด้อให้ได้ที่หนึ่งเด้อ
แป๊บนึงเด้อ
เอาขนมแผ่ผู้สาวเด้อผู้สาวที่เทิงย่อนบ่
ป้ามาล่ะ
โอ้โอ้โอยร้านจะหลินของสูงได้
อะ โอ้เอาไม่หน่อยกินน้ำแน่
ไปเอาขนมไปให้สาวเอเด้อ เอา
เอาไปยายผู้สาว
เอาไปยายผู้สาวสาวเอเด้อ
ตอนนี้ต้องเผาไป
ใส่เนี่ยรองเท้าเนี่ย
เออมา
ไปไป ไปเอาขนมไปให้ผู้สาว
ป่ะทุกคนไปเจอกันอยู่สนามบิน
เอาขนมไปให้ผู้สาว
เอาคู่แล้วมาถาม
อืมเด
อืมเด้
สาวคู่
หอดแล้วเย้เอาขนมให้ให้ผู้สาวหน่อยเด้อ
ให้ ให้พี่ตานี่
อ่ะขนม
เอาขนมให้สาวคู่หน่อยเด้อ
ตันตัวนี้ห้องใน
เอาขนมให้สาวคู่หน่อยเด้อ
กระเป๋าวันได้ได้นอ
พี่พี่พี่
เด้ ตายับมาผี
เออนอนจะลงเด้อคนลงบ่ได้
ให้ให้
บอให้ให้พี่ตาก่อน
เออ โอเค ไป
ไม่ให้พี่ตาก่อน
อันนี้จะบ่เอาไปกินน้ำบ่ลูก
ไม่ให้ไม่ให้
บอ
มันอยู่ ลง
ใส่
มา
สาวตู้ต้นน้ำเนี่ย
เขาดิ
ไม่ให้
เขาวันได้ดิ
นี่แหละ
เออเอามา
ไม่ให้ ให้พี่ก้า
ตาตาผ้าลงเนี่ยนะ
ไปพี่จ้า
มันหมายถึงว่าสิ
ให้สาวลงน้ำบ่ไปสาวลงพาลงไป
ไปสลิงกะลง
ไปไป
ไปหดก่อนเดี๋ยวก่อน
ให้สาวคู่ให้สาวคู่มาเนาะ
ไป
เล่าหันเข้าใจว่าสาวตาหันสิบ่ลงใหญ่ต้องให้สาวตาหันลงมาก่อน บอมา ไปไปไป เฮาเห็นสิไปฟ้อนบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดแนวนี้บ่เฮ็ดแนวนี้
ยาก
ไปไปเด้เอื้อยลงแล้วมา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  เกือบเกือบเกือบ
เกือบหักฝนก็ได้
เกือบ โอเค
เออเออเกือบเพื่อนมันก็ได้อ๋ออ๋อ
เอาเอาเอาตามใจ
จะหาขนาดเลย
เอาจุงจุงเอา
ไปไปแบบนี้
คนงามสิไปฟ้อนบ่ โอเคยิ้มนะดิบ๊ายบายเด้อ
ไปบ๊ายบาย
ไปไป
ไป
เข้าเด้
เขามีได้บอก
โอเค ได้ ไป ไปคนรอ ไปไปแน่ ไปไปมามามา มามามาไว้แน่ ไว้แน่ ไว้แน่ ไปไปไป ไปไปรถมาเลยใส่สาวคู่เด้ใส่หมูเด้เด้สาวคู่มาเอาแล้ว <laughs> ปากแน่เขาอยู่นี่เด้อ
Good morning แน่ที่แหละโอ้ย บ๊ายบาย
บายบาย
บ๊ายบายสาวเลย
บายบายแน่บาย สาวคู่เพิ่นรุ่นน้องของของอันนั้นของน้องอยู่โรงเรียนเออเพิ่นมักไปหลินอันนั้นมักไปหลินอยู่หาดน้องเด้
อืม อืม สิไปเสียนิตาผ่อนแหละ
หั้นแหละ
แซดบอกแม่เด้อว่าผ่อนจักโมง ยินบ่
อย่าลืมเด้อ สิไปเชียร์
อืม
สิถือสิถือป้ายไฟให้
ไปเสียนิต้านิต้า ให้ สลิงสหน่อยถ่ายคลิปไปเบิ่ง
ผู้ใหญ่เนาะ เออเป็น
ไป
แม่นี่ค่ะ
บ๊ายบายบุยบุย
สู้นะสาว อย่าซื้อหมดเด้อเงินหันเด้อ ยินบ่
ใช้หันไพ่เครื่องเขาในตาอีหลังบอก อืม โฮมดีเนาะเย็นดี
ต้องสู้ พอดีไว้ให้แม่สิไปหาปลาสุดมื้อแลงจะก็เห็นปลาสุดเลย
ไม่ใช่เกือบดู
บางทีเห็นสิเอาปลาสุดไปเบิ่งน้ำ
เอาไปหั้นแหละ
ก่อนฮะ อืม
สิฮับ ปลาสุดก็สิไปเลย
เดี๋ยวจะมาพักเนาะ
อืมแล้วไปทางบอกเรา
จะโมงได้ตาจะโผล่เนาะ แม่อยากขู่ดิ
แม่บ่อยากอยู่
ไว้ไว้
ไปไปบ๊ายบาย
บ่ได้ยื่นดอกข้อเขา
บ่ได้ยืนดอกมื้อนี้ก็เจ้าซ้อมฟ้อนเด้
มื้อนี้ลูกพรเจ้านายลูกก็ได้ไปแต่งหน้า
อย่าลืมกระเป๋าเงินเด้อนี่เด้ออยู่ข้างนี่เด้อ ไป
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เป๋ากระตุกขาดแล้วมันหนัก
เพิ่นถือกระเป๋าหลายเพิ่นถือเครื่องหลายโพด
แม่นเพิ่นบ่มีตาตาราง
มี
เพิ่นบ่ได้เบิ่งเด้ โอ้มีบนหลังอีหยัง
ไป
แม่น
สะอาดสะอ้างขนาดได้เมียนเขา
แม่จะสอนฉัน
เออ้
เอ ยไผสิเสียหาโอ้โอ้
ปิดเสียงเนี่ยมาเบิ่ง เอามาก่อนอย่าลิ้น
โอ้โอ้
คู่สิหาย
ไปไป
มันเอาไปไหนกระเป๋าเหรอ
ปิดเสียงก่อนลูก
ปิดแล้วบ่ยังบ่ปิดทางข้างหั่น
ปิดปิดจนคู่หาย
กระเป๋าเอาเข้าทางในเป็นหยัง
แล้วก็ ย่ามออกลิ้นจังจังแชทหาแม่
บ่เสีย บ่เหียบ่กระเป๋า
ใช้อันนี้ตา
กระเป๋าเงินสาวย้านคนลักนะ
ปิดให้เลย
เอาเข้าในให้เพิ่นหน่อยๆกระเป๋าเงินเพิ่นค่ะ
อืม
เขาสิดึงบางทีผู้บ่าวก็จะหยอกหั้นนะ
โอ้
เอามันมีได้เขาเล่นหยอกกันเนี่ย
ไป โอเคบัดนี้
นี่กระเป๋าเงินเพิ่นเอาเข้าในเนี่ย
ไป
บ๊ายบายสิไปเสี่ยวฟ้อนเด้อ
บ๊ายบาย
ยิ้มนะตี <laughs> ตอนนี้เฮาก็สิไปหาอีกสุดแล้วเนาะ
แม่นพอดีเลย
ส่งเด็กๆแล้วแล้วพอดีแล้วก็สิออกไปกินข้าว
พอดีหอดเวลา
แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิไปกินหยังเนาะ
ตอนนี้ก็
แม่น
เก้าโมงยังเลยได้นี่แปดโมงสี่สิบห้าเลย
อืม ว้าวพอดีพอดีแหละ
พอดีเลย พอดีเลยฮอดพอดีเพิ่นถาเอากระเป๋าเนี่ยเด้
อืม บางทีมันก็สายเนี่ยคือเฮามาเฮ็ดแล้วบ่
อืม
เฮามาหันเขาก็แจ้งเด้ว่า
คนมันหลาย
ตอนเฮามาผู้ที่มาแบบกับ
มันเลท
แขกได้
กับแกนนำ
เออการน้ำ
ก็จะมีประชุม
อืม
เฮาก็ได้มานำเขาเสย
นั่งหนาอยู่ได้วี ไอ พี วี ไอ พี วี ไอ พี เฮ้ยเหาะไปไกลๆก็ได้
โอเค เดี๋ยวเราสิไปหาเอื้อยสุดก่อนแล้วสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง อันนี้เรากำลังเดินทางไป ไม่มีอารมณ์
อ้าวต้องหวย
ตอนนี้กำลัง มาหอด มาหอดสนามบิน
ทุกคนตอนนี้เราฮอดสนามบินแล้วเอื้อยสุดกะบ่แม่นฮอดแล้วบ่
นั่นเองรถ คันหนึ่ง รถเป่าค่ะ
เราเอารถมาสองคันเพราะว่าเครื่องเพิ่นหลาย รถหลายหลายทุกคนอยู่อ่าสนามบินปากเซเพราะว่าเขาเจ้ามารับพี่น้องเขาเจ้า เย้
เขาหาจะหาเอากระเป๋าอยู่
แม่น
ตื่นเต้นอีกแล้ว ว่าเราบ่ได้ขี่เนาะลืมไป
สิได้เห็นกันอีกแล้วนี่
บ่ตื่นเต้นเนาะคิดว่าสิได้ขี่ยนต์
เออ
กระเป๋าเครื่องละลายเลย
ใช่เอื้อยสุด
สี่กระเป๋า
ใช่บ่เห็น
ท่านเห็น
น่าจะกำลังย่างมา คนหลายเนาะมื้อนี้เนาะ
โอ้โหย แต่ว่าเว้นขัน
คันนี้แหละ
ลำหนีเลย
ล่ำล่ำ
คันนี้
คันนี้
ขันนั้นรถ
คันคนคันคนนี่เพิ่นก็ว่าตัวนี้อีก
เอื้อยสุดยังว่าตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งสองตัวว่าตัวหนึ่งสองปีตัวหนึ่งเจ็ดปี
อืม
แม่น
ตั้งหัวอะไรเขาบอกเนาะ
แม่น เพิ่นเว้าแบบเป็นศัพท์เป็นศัพท์ใช้สำหรับสัตว์นะ
เมียนพ่อได้หัว
หั้นแหละ
ไอ้ไม่โกคือกันเนาะมือว่ามื้อนั้นเพิ่นสิเอาเอาอันนั้นไปให้เมียเพิ่นเบิ่งก่อนพวกที่เราตื่น
ยังว่าบ่ตลก ขึ้นมาคือ
ตื่นขึ้นมาคืน
แม่นโอ๊ยคือเว้าแบบคืออันนี้นี่
เพิ่นว่าแล้วเขาพากันหัวแล้วเพิ่นก็ว่าว่าอ้ายเว้าบ่ถูกบ่
อืม
ก็เลยว่าแม่นอ้ายใช้ศัพท์แบบใช้ศัพท์แบบคนเสียหั้นนะ
แล้วก็หัวแล้วบัดนี้ แม่นเลามักเว้าบ่ถูก
แม่นเลยแหละบัดนี้ แม่นเลยแหละบัดนี้ มันยังบ่มี ตอนมาขับบิ๊กกับแบบว่าตื่นเต้นขนาดเลย
ตอนมาแต่อเมริกานั่นบ่
อืมขนาดว่าไปบ่โดน
ก็สิได้เห็นหน้าเนาะ
แม่นแบบตื่นเต้นขนาดว่านั่ง
แบบลุ้นแหน่เนาะ
โดดคอยไปยืนจังซี่เด้
เห็นแล้วบ่บัดนี้
ตาย้านนะ
อืม
เออยิ้มแหน่เนาะยิ้มออกแหน่เนาะ
แล้วก็ย่างไปเอา
กอดเอ้
กอด
ผู้ใดบรรดาวะ
ยสนคิดเห็นตอนไอ้วิกมาแต่อเมริกาเด้
อืมคือเห็นเยอะ
เออ เพิ่นบ่สู่อันนั้นหยุดสารวันกับแฟนเราดอก
อืม
แม่นหวานขนาด
แล้วแบบ
หวาน
อันนั้นผู้บ่าวผู้สาวเขาเนาะ
ข่อยบ่ข่อยบ่หวาน ได้ลูกได้เต้าไปแล้วมันก็แบบว่าธรรมดา
ธรรมดา
เป็นแฟนกันแค่นี้เนาะ
ทำ มันบ่คือตอนเป็นแฟนกันเนาะดอน
อืม
เอา ซะหน่อยเราก็ยังคือกันเด้
อืม
แฟนเราโอ้คิดฮอดแล่นแล่นหอม้แก้มแน่หอมแก้มแน่เพิ่นว่า
เย เมื่อคืนนี่
เมื่อคืนนี้เพิ่นก็โทรหากันตลอดได้
เมื่อคืนนี่เพิ่นว่าอิหยัง อิหยังข้อยคิดฮอดเจ้าอิหยังอุ่มๆอยู่
หุ่ม
ข้อยคิดฮอด
เอ้อดอน
เจ้างามนิ้วข่อยอยากซื้อให้เจ้า
เออ
หากแต่ว่าข้อยซื้อเครื่องข้อยเบิดละ
เออ
กลัวข่อยซื้อส่งสามพันปลายตัวหนึ่ง
อืมมันแพง
เบ้าเลยเด้
อู้ข่อยสามพันปลายได้เครื่องเป็นสาวตู้เลย
แม่น
กันเห่าฮะ
คันเราชอปปิงเครื่องผู้หญิงเราบ่ได้แพงปานใด
อืม แม่นบ่ได้แพงตัวหนึ่งแสน
แบบห้า
เรา
ปลาย
ร้อย
ใส่ธรรมดามันก็งาม
เออ
เขาบ่คือผู้ชายเขาสาว
ถ้าใส่แฟชั่นนะแต่ว่า
เขาต้องแม่น
เอ้าเขาคือออกมาหมดเด้อ
เพิ่นหันใส่แบบ
คือบ่ทันเห็นเอื้อสุดเนาะ
โทรหาบ่
แชตใส่เลาหมดเอื้อดอน
อืมโทรศัพท์อยู่นี่
เออ เออโทรเบิ่งสาวหลิงจัง ที่จริงเห็นนะหรือว่า
มากับลูกสาว
สองลำบ่จักน่าจะสองลำเอื้อดอน
เนาะ
เนาะ
คือว่าฮอดพร้อมกันบ่
จะเบิ่งที่กระเป๋ากระเป๋าก็เบิดเลย
นั่นแหละ หมดแล้วบ่เด้
คือว่าอีกลำหนึ่ง เดี๋ยวเราโทรหาเราเปิดเปิดลำโพง
เดี๋ยวทุกคนเราอ่าโทรหาเอื้อสุดก่อนเนาะว่าเพิ่นฮอดแล้วบ่
แม่น
<laughs>
ไปดี ป้ากระเป๋า
เบิดละบ่
อืมลายขนาด
เยอะเอา <laughs> อย่าว่ามีเวียก
ไปโรงเรียนน่ะ
อย่าว่ามีเวียกเฮ็ด เยอะ
เออคือขนาดเนาะสาว
อือโอ้ <laughs> น้อยจะเว้าถึกเนาะว่าเพิ่นนะ จะเว้าถึกเนาะว่าเพิ่นนะ น่าว่าบ่แม่นนะ
บ่ก็ชื่อเสือเพิ่นก็ว่า
โอ้ย มา อยากกินหยัง อยากกินหยังเอ่ยสุด
กระปุ้นมีบ่
อ่าข้าวปุ้นแข็งในเนาะ
บ่
ไปกินข้างในเนาะแซ่บบ่ค่อยแพ้จ้ะ
โอเค อีไว้อีดีก็ได้บ่
ให้ไอ้เปาเอาขืนบ่บ่บ่
สองอันบ่อยู่บ่
เอาเอา
โอเคมาพี่ มาเปิดสุด
มาหาเบตุด เกี่ยมเกี่ยมห้องเกี่ยมเพื่อนไว้ให้ล่ะ <laughs> ขึ้น ขึ้นขั้นดำซะจังเย็น โอเค ให้ขึ้นน้ำบ่
ขึ้นกันแล้ว
โอเค
ไปใช้เมื่อเฮือนเลยบ่
บอกเขาสิปีกินข้าวปุ้น โอเค
ตอนนี้ก็สิไปกินข้าวปุ้นเนาะ ไปเจอกันที่หาดข้าวปุ้น
โอเค
ตอนนี้ก็มาหอดอาหารข้าวปุ้นน้ำแก้วแซ่บสุดในปากเซ
เย้
มื้อหน้าจะพาไปกิน
แซ่บอยู่บ่ทอคนถ่ายคลิป
บ่บ่แซ่บซ้ำดอก
นะ
อืมแจ่ว
สองสี่หกถ้วยเด้อ เด้อกับขนมนำเด้อแล้วก็ น้ำมะเกียงบ่ใส่น้ำตาลหนึ่งเด้อ นั่งนี่จังพอกัน นั่งที่ผู้สาวเอาตังมาเสริมก็ได้
ขนมนี้คือขนมจะมีใจนะ
แมน ก็มีใจหั่นแหละเนาะ <laughs> ขนมต้องมีใจเพิ่นว่า
ออกไปไกลเลย ลงทาง
บ่ทำอีเพิ่นสิใส่น้ำมันรถ
อ๋อ
แล้วมันกระเทินน่ะนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจักหน่อยข้าวปุ้นมาเฮาสิถ่ายเบิ่งเนาะใครขนมมีใจเนี่ยติ
ใจมันแบบซีดเนาะ
เนยเดี๋ยวบอกแม่นแม่นแม่นคล้ายๆแบบนั้นล่ะแซ่บเด้
แซ่บ
แซ่บ
ว้าว
เป็นครีมถั่วเหลือง
นี่ผัก
ครีมถั่วเหลืองแบบนี้
โอ้
น่าจะปั๊ม
มาละมาละมาแล้ว
เป็นใจครีมเออใจไข่ครีมไข่
อืม เออใครก่อน
อืม
แม่น
เออ
อ่ะ เอาให้เอื้อยแหน่ติ
อืม อืม เด็กชุดที่ ขนม
ให้ซิมซื่อๆ
อืม แต่ พอดี เอาบอก เอาเพราะว่าจะเป็นแข็งๆเลย
บ่
เป็นกาแฟ อืม
ขอบใจเด้อ
ปีก็แซ่บๆอยู่นี่
ปีเบียร์
กับปีเวียดน้องพาไปซื้อก็ได้กับบุกบางใหญ่ก็มี
Did you go a lot? Okay. You saw lizard? You're gonna see a lot of lizard.
คนงาม
ยามแลงอันนั้นนะ คืออืมมันเป็นแบบ lizard
ลวกลวกบ่
No
เพิ่นหอนในบ่อีหยัง
No, แมงลอยในห้องน้ำ
อืม
อ๋อ
อ๋อ
อ่า
แม่กระสาบ
แมงมุม
No, no,
บออันนั้นขี้เกียจขี้เกียจ
lizard. Uh-huh.
ขี้อ๋อขี้เจียม
ปีศาจ
เออ
เพิ่นได้สั่งขนม
Try some lot. What is it? It's a dessert, like custard.
เออ
Like you want one?
อ๋อ
สี่เออเขาเอา
โอเค
So
น้ำมันเค็มกันเด้อ
เอาบ่
อันนี้ว่าใส่น้ำตาล
เบิ่งเนาะ
เอาเอาอันน้ำเกี๊ยวหนึ่งซองแป๊บซี่หนึ่ง บ่ใส่น้ำตาลคือกัน
ใส่
ใส่
ใส่หน่อยหนึ่ง
กูเอาบ่เออเออกู บ่น้องกำลังเคยได้
<laughs> มีมี บ่มีหมู่แล้ว
กำลังเคยวิทย์ได้
มีหมู่เว้าแล้ว
กำลังเคยวิทย์เทื่อหนึงให้อภัยได้เจ้าให้อภัยบ่ได้
ปล่อยให้พิษ
โอ้ย
เจ้าผิดตลอด
ไปกับพี่
<laughs> น้อยคือกันน้อยคือกัน
คอยกำลังเทื่อ
ปล่อยพี่คือกัน
นี่เด้อเขานี่มาเหมียนซอยมาเหมียนห้องนี่
เออ
นิตาดีใจขนาดได้ใส่ใส่คอคือเอื้อยเพราะคนละสีกันเราใส่สีขาว
อ่าฮะ
โอ้ย คือปะคือปะสุดเลยเพิ่นว่า
ตัวหน่อยเป็นเหลือเขาสงสัยพี่หนอดแฟนเนี่ย
คิดฮอดแฟนอีกแล้ว
คอยเจ็บท้องแม่
เออ
เป็นซึมๆอีกแล้วนะ
เออเพราะว่าจะซุ่มๆ
คอยเมื่อย
เมื่อยนอนใส่มันคือ
นอนไม่เห็นร้อน
มาพี่หนอดเบาซีด้วย
เป็นอันนั้น
เดี๋ยวใส่เสือกูนะ
เป็นเป็น
ใส่เสื้อคือเยอะ
เเป็นมียา
เยอะ
เออกินไม่เลิกเก็บปวด
อ่าฮะ
ไอ้เป้าคอยลิ
อ๋อขอบใจ
บ่มี
บ่มีบ่บ่มีอี
อืม
โอ้ย แต่อีตน
บ่ยาสื่อของเถ
ซื้อหยัง
บ่ว่ายกเสือ
อ๋อ
อ๋อ
เขาใส่เสื้อคู่เด้บัดมา
เออใส่เสือผ้าป่าก็ได้
แม่น
อืม
แอน
แม่นกัน
เมื่อเข้าไปอันนั้นพวกไม้เนาะมีแต่
ว่าสิไปเช้าทิศสตาร์จังบ่ได้มา
โอเคดูสมาดู
อ่าไป
ทิปดูเสาร์
แม่แม่
ว้าว
โอเคโอเค
มืออื่นแม่นผู้ไทยหู
โอเคแม่นแม่นโอเค
เอาเม็ดหู
น้องสิไปส่งเอื่อย
มินิสเตอร์แฮเราแห้งกับไป
ไปเหลือกสดซอยเอื่อย
โอเค
เรามาถ่ายรูปเนาะสิพาไปถ่ายรูปแบบสาใจเลย
ปรุงเป็นบ่
แล้วปรุงอ่ะฮะ
เอาด้วยขอบใจ เอ้า
Like you know how to put in the stuff?
เดี๋ยวสิบอก
เดี๋ยวเขาจะปรุงให้เบิ่งบอกเบิ่ง
Here, so now
อ้าวซะหน่อยสิปรุงให้เบิ่ง
ซิมก่อนก็ได้
มามาเทสให้เบิ่งนี่ ลูก
taste it first, lot if you need it.
มาเดี๋ยวเทสให้เบิ่งอีหล่า
<laughs>
นี่ใส่นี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 ่
อย่าฝ่าวหน่อยให้เราซิมก่อน
ใส่น้ำตาล
Hello, seeก่อน
โอเค
Taste it, mom. Now taste it if you want stuff in it.
โทรหมอเพิ่นกินบ่เอ่ย
โอ้ให้มัน
อืม
อ่าฮะ
อืม
ใส่นี่บ่แล้วว่าข่อยเป็นเป็น
ใส่โบแล้ว
อืม
อ่าฮะ
ถาม
โอ้เก่งเนาะ
กินนะ
<laughs> ข่อยยังแปลบ่เป็น
เอาแล้วสิอีเด้
เอา
ถ้าก็เป็นลาบ
ข่อยนี่เด้ชิชิ
อย่าให้มันใจร้ายนั่นสิ
หน้าฝรั่งซื่อๆแล้ว
<laughs> นะคือซื้อๆฝรั่งดงอันนี้
โอเค
ฝรั่งปลอม
เอลาเห็นเป็นตาหัวเพิ่นฝันแบบเพิ่นเพิ่นอยากหายเพิ่นอยากให้นิตาเว้าภาษาแปลเป็นอะนะนิตา
อืม มาแล้ว
เอ้ยกับวาเนสซ่าวีเอ่อโซคือตอนโซนางโหลดตุกตุกคันมีแปดคน คนหนึ่งเกือบ
เก่า
เก้า
นั่งรถตุก
รถรถมันบ่ยกโต๊ะบ่
มันเราไปโย
แม่น
โอแม่นและสิบเอ็ดเนาะ
<laughs> เดี๋ยวสิขอโตกินก่อนเนาะเดี๋ยวสิปรุงก่อนแหละสิกิน
แม่มันจะเด้งบ่ไป มันบ่ไปพอมันนะ
มันบ่ไปโหลดบ่ไปโซ
สบายดีเนาะอ่ะทักทาย
เออ
อ้าว
เขาเนาะ
สบายด
สบายดีเด้อีสองแม่
บ่น่าตัวเก่า
สบายดี
ตัวเก่าเขาว่าท่านไหนสบายดี
เออเออเฮา
เราบ่ทันเห็นหน้าเรา
สบายดีเด้ อ
เฮาบ่ทันปิดเด้
ของฝาก
อืม อืมใส่น้ำกันเนาะ
เอาแม่เอ้ยมี
แค่นี้
ว้า
ว้าว
อืม
อันนี้หมวกเจ้าพวกเจ้าเออเอาสีเสื้อเอ้ยผู้เจ้ามัก
อู้ อืม
สีดำเด้อสีดำเด้อจอง
อืมของสีบัวก็ได้
สีขาว
เออสีดำสี
เสื้อ
และ
ดำ
เจ้ามักใส่
อื ม
เอ้ย
อืมเสือคอนี่ได้แบบนี้นี่
ขอบใจเด้อเออสุด
เออ พวกเจ้าอะ มันไพ่รักใส่ตัวนี้ตัวนี้แห้งแม็ก
อืม
ว้าว
ว้าว
มันแบบใส่เซ็กซี่ค่ะ
ไอ้สีนี่
สีบัวเพิ่นนะเพิ่นสีบัว
สีได้วะ
เอา
เอาสีไหน
มันมีจักสี
เอาให้เลือก
เอาขอเอาสีดำก็ได้
สีนี้ก็ได้อะ
ใส่น้ำกันเนาะ
โอเคใส่คูเนาะ
โอเค
โอเค
เยอะ
โอ้ยเออสุดขอบใจ
เออ
อ
เด้อื
ม
เป็นเบาอยู่
ใคร
ใจ
อยากซื้อของ
ไหนเด้อ
เด้อ
ฝากของขาด
เธอ
ของฝากเนาะ
เลือกเอา
เดี๋ยวเพิ่นเอฟเครื่องพุ่นน่ะ
อันแหละ นี่นะสลิงนะ สลิงของบไซเนี่ย
ว้าวอันนี้เขาจะ
อืมโอเคขอบใจได้เลย
อันนี้ ยาแก้ปวดยายังหันตอนพอเอ่อบอบบี้เขาเจ็บหันให้เรากินสองเม็ด
อืม อืม นี่บัดแลบัดแลมามาเอาเด้อ
เพิ่นเจ็บมาก
เออแม่เออ
บัดได้ขี้ทีเด้
เด้อ
เออบัดได้ขี้ทีเด้
อย่ากินที่ไหน
ขอกินได้เด้อเอ้ย
เออให้ให้เออ
ขอกินเด้อ
เอ่อพอคำซีเอ้ยซื้อกับอันนี้ยายา
ตัวนี้
ยายังเอื่อยตัวนี้
อย่านอนรับตัวนี้
ตัวนี้ยานอน
ยานอนรับ
เอ้ามันมากมา
<laughs> มาผู้สาว
โอ้อยากได้อยู่
เอออันตัวนี้ยา
ล็อกล็อกล็อก
ยาดีเก็บเก็บปวด
อ่าฮะจะเป็น
ขอบคุณค่ะ
อืม
ว้าวกระเป๋า
เลิศเนาะ
ว้าวป้า
ตัวใด
ว้
มัน
มีแต่เครื่อง
าว
กระเป๋ากับหมวกโมแม่นกระเป๋า
ฝาก
เอามันเป็นครู
เดียวนะคะ
เก๋
บ่
เออฮะเป็นคู่
โอ้เป็นครู
อ่าฮะ
โอ้ย
ตัวนี้ตัวนี้กับหมวกบ่เอื่อย
เด้
ว้าว
นี่
ไปเที่ยวทะเลเนาะใส่
นั่นแหละ
เอาตัวแต่ตัวใดบอกเอาเอาเนี่ยเลยจะเอาให้อลิตา
เอาตัวใหญ่
อื
เออตัวใด
ได้บ่
ม
พวกเจ้าเออให้เลือก
ตัว
โอ
ก่อน
ตัวใหญ่ได้บ่
้
เออคือกันเนาะ
คือกัน
โอเค
อืม
ตัวใด
ตัวแรกก็ได้นะเอื่อยน้องฮะ
นี่
อืม
ว้า
แล้วก็จักเนาะเฮามักแบบนี้เนาะ
วนี่สีขาวกันแหละ
อืม
เด้
ว้ามาเขาสหน่อยสีนั่นก็งามคือกัน
ของน้อยเลยสีเทาหรือว่า
สีเทา
สีเทาก็งามคือกัน
ท่านจะอยากได้สีขาวบ่
บอสีนี่แหละข่อยคนสกปรก
โอเค
อืม
บ่แมนเฮาสามสะอาด
ข่อยใส่ ข่อยใส่บุเป็นนะสีขาวบ่มัก
อืม ใส่น้ำกันเนาะ
เราอันนั้นเราใส่ไส้อะ
ไผ
กระเป๋าบ่
เออฮะกระเป๋า
เอ็ม แอล ก็ได้
ซ้ำไก่สีนะ
อ่ามีเดียม
medium
แมน
แม่น
ทำเราเรามักสียัง
เพราะว่าเราโตหน่อย
ป้า ได้มาทุกคนเนาะ
เพิ่นจะเป็นเพิ่นมาฝาก
อืม ถือขาขนาดนั้น
เจ้าหูเอ้ยคือเป็นแบบคน
อืมเต็ม
มา เด้อเด้อขึ้นมาไทย
อ่า
ใส่เงิน
อ่ามันใส่เงินหัดมันใส่แบบ
เดี๋ยวเจ้าหน่อยสิถ่ายต่อก็ได้
เราใส่ของเอล่า
สวัสดีของวันด้านิต้า
เอล่าแล้วกับไก่ค่ะ
วันด้าวันด้า วันด้าวันด้าเม เม เม
เยอะ
นิต้าเมเม
เม
นี่ก็มีอีกว่าบอกหลาย
มาถกว่าความสี
ๆเยอะอื
เดี๋ยวว่าสู้
ม อืมขนาด อืม
เด้อนี่บาบิ๊ก
อืม
โอเล่
โอ้ลืมอันนั้นมันเป็นอันนี้เลย
เอื่อยแล้วบอกยังว่าสิวะ
เราก็พยายามฟังอยู่
เราฟัง
มือแรงมือแรงอันนั้นมาแฟนเรามาผู้บ่าวเรามา
ผู้บ่าว
บ่จอน
เจ้าหน่อยสิเดี๋ยวไปเบิ่งสตาร์ไปฟอนอีกแล้วค่ะ
ทะเล
เขาบ่ทันได้บอก
จักโมงเด้คนบอก
แม่นคู่ก็บ่ได้อ่อนเจ็ดชั่วโมงเลย
ไอ้มีเราเราโรงเรียนเขาจะไปเดินแบบเพื่อนเนี่ยบ่บ่ได้ทำ
น่าจะแรงถ้า
ตอนแรกก็
หาโมงคนเนาะ
แรกกับแค่นี้พอดีเขาได้ไปเชียร์เพิ่นดีใจเลยหั่นตอนนั้นหั่นเพิ่นน้องไปบ่ทันหั่นไห้ แต่อีตนไห้หาเนี่ยเบิ่งแม่บ่เห็น แม่ไปบ่ทันตอนเพิ่นเฮียนเฮียนอันนั้นเป่า อืม
คือเดี๋ยวยังอีกตุ๊กตา
ตา
ร้ายขนาด
บ่ใส่บ่อ๋ออันคำสี
แล้วแต่เอื่อยนะ
ถามว่าเพิ่นไปไทย
จักดอกโมเมนต์เนาะ
อืม
โอ้ยถามแล้ว นี่บอบิ๊ก
อืม มากเลย
ขนาดนะ
คือโซไปลินเลยเอาเครื่องมาไป
อืมถ่ายรูปก็ได้คันเอื้อยอยากใส่ถ่ายรูปแบบถ่ายรูปตัวแต่งหน้าหั่นนะ
เขาถ่ายให้เนาะ
เขาแต่งเต็มแล้วก็แต่เท่ากับ
โอ้
คอเขา
อ่ะฮะ
เขาแถม
เยอะแยะมากสองกระเป๋าพุดเครื่องฝากล่ะบัดเครื่องเราเองหั่นสองกระเป๋าน้อย
มีแต่ทงตัวเดียว
อืมซื้อเอาไหมมีอยู่เครื่องความเพิ่นหั่นคือเครื่องพวกบ่ยาก
เพิ่นค่ะ
เดี๋ยวสิพาไปเลาะไปซื้อ
หักแล้วนุ่งจังไดก็ได้แล้วเนาะ
แม่น
แล้วสมิตัวเดียว
อืมเอ้
ยังบ่เบิดอีก
อ่ะมึงได้
ว้าว
โอ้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 ว้างามขนาดอุ้ย
มันมันสิลมบ่มันสิลม มันก็บ่ใส่ได้บ่ดิมันน้อยโพดบ่นี่ What?
สั่นเลย
ได้
ได้อยู่บ่
มึง
กดบ่ทันได้ออกเที่ยว
จะป
หามือมือน้องก็บ่ได้ใหญ่เด้
I know มึงเอ้ย
ปดให้เราเนี่ยข่อย
ว้าวสิได้โมงงามแท้วะ
เขาก็ไปตื่ม
นี่เด้โอ้ย
ใส่เบื้องได้โมง
คนสื่อม่วงกับคนบ่สื่อม่วงโอ้ย
อะไรนั่น
อื
เอาไว้ใส่ไปงาน
ม
อ่ะฮะ
เด
อื้ม
เพิ่นโพสต์ว่าถือมึงเพิ่นเพิ่นคิดว่าเป็นซุปเขา
โอ้โอ้โอ้
โอ้เหลือมุมมับมุมมับนะสาวนะคะเผ็ดเผ็ด
อืมเอาไว้ใส่ไปงานแหละใจหลายๆเด้อของขวของฝาก
พี่ลึกเนาะแต่ปอกได้เพชร
อื ม อืม ตากลับกับบอกงาม
อืมพระเบบ่ได้หยังตีตน
อืม
เสือก็บ่ได้
อ่ะคลิปนี้ก็สิจบแหละ เดี๋ยวสิให้เอื้อสุดละพักผ่อนน้อยหนึงแล้วก็
แล้วเฮาก็สิพักผ่อน
แมนแล้วก็สิไปหับนิตาเออไปเบิ่งนิตาปิดคลิปให้แหน่
แล้วก็ไปหาวันหน้า คลิปนี้ก็สิจบเพียงส่ำนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่น้องนิต้าแหน่เด้อ ไปแหละ บ๊ายบา
บาย
ย <laughs>
เซอร์ไพรส์เนาะตอนนี้ปสุดเซอร์ไพรส์นิต้าเซ็ตบาทนี้
เฮ้ยอยากหัว
เซ็ต
อยากหลุด
รับแล้ว รับเด้อนั่งตา
ฮะทาแล้วแล้วมึงบอกเด้อ
รับเด้อ
นี่
รับเด้อ
โอเค
โอเค
ได้แล้ว
โอเค
โอเค
หนึ่งสองสาม
เอ้ย
เย้
ถ้าตาได้ฟังพ่อแม่ซอยแม่
อืม
ยินบ่
เย้หายเด้อ
อย่าให้เด้อ ฮะ
สีม่วงนี่หันตา
มึงนี่ป้าสิก็ซื้อเค้กใส่มึงนี่โอ้
เบิ่งหัน โอ้ย
ย
ขันไหแมวเองเด้อขันไหแมวเองเด้อ
ยินป้าบ่
ขอบใจนิดดิ
ตาได้ฟังพ่อแม่เด้อ